รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านอี่เม้ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง ครั้งที่หนึ่ง ระหว่างวันที่หนึ่งตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดข้อมูลของผู้รับการประเมิน นางสาวยุพินอาจหาญ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านอี่เม้ง อำเภอเกษตรวิสัย ศูนย์เครือข่ายที่สิบ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง ส่วนที่สอง ข้อมูลการปฏิบัติหน้าที่ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง โดยคำนึงถึงบริบทสถานศึกษา และความต้องการจำเป็นของผู้เรียน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง หนึ่งจุดสอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา จัดทำพัฒนาปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น และจัดทำรายงานประเมินผลการใช้หลักสูตร จากผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อนำผลมาปรับปรุง พัฒนาหลักสูตรต่อไป หนึ่งจุดสาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน มีการนิเทศ กำกับติดตามการจัดการเรียนรู้ของครู ให้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ครูได้มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อ และแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือ วัดผล ประเมินผล จัดกระบวนการจัดการเรียนรู้ ตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา หนึ่งจุดสี่ การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุน การนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ตรงตามหลักสูตรสถานศึกษา และส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียนในทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีการติดตามประเมินผลการใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มีการรายงานผลการนำไปใช้ปรับปรุงพัฒนาต่อไป หนึ่งจุดห้า กำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาในสถานศึกษา ดำเนินการนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และจัดทำรายงานผลการประเมินของสถานศึกษา เอส เอ อาร์ เพื่อเป็นการประกันคุณภาพการศึกษาภายในและภายนอกสถานศึกษาครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดหก การศึกษา วิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ดำเนินการรวมกลุ่มชุมชน การพัฒนาทางวิชาชีพครู เพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน และจัดทำวิจัยในชั้นเรียน สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ นโยบายตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี สองจุดสอง การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน สองจุดสาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดนโยบาย กลยุทธ์ และนวัตกรรมบริหารโรงเรียน อีเม้งโมเดล ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด สามจุดสอง การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ โรงเรียนมีเครือข่ายความร่วมมือและผู้เกี่ยวข้อง บริหารด้วยนวัตกรรม อีเม้งโมเดล อย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม สี่จุดสอง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ดำเนินการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ห้า ด้านการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเอง และวิชาชีพ ห้าจุดสอง การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาบริหาร จัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา หนึ่ง รางวัลผลงานด้านการพัฒนาตนเอง สอง ด้านผู้เรียน สาม ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา สี่ ด้านสถานศึกษา ห้า การได้รับเชิญเป็นวิทยากร กรรมการตัดสิน ภายในและภายนอกสถานศึกษา ส่วนที่สาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ หนึ่ง ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สอง มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และต่อผู้เกี่ยวข้องในฐานะข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สาม มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม สี่ มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง ห้า มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ เจ็ด ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา แปด เคารพศักดิ์ศรีและความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล เก้า ยึดมั่นและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ายึดถือปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ ด้วยความศรัทธาในวิชาชีพ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียน และผู้รับการบริการ เช่น การแต่งกายด้วยชุดที่สุภาพเรียบร้อย ดูแลเอาใจใส่ และช่วยส่งเสริมนักเรียน อย่างเป็นกัลยาณมิตร เต็มกำลัง ความรู้ และความสามารถในการเท่าเทียม พัฒนาตนเอง ส่งเสริมและให้บริการ ความรู้ เพื่อนร่วมวิชาชีพ เป็นต้น สิบ มีวินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตนมีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกา มารยาท ขนบธรรมเนียม และแบบแผนอันดีงามของสังคม อย่างเคร่งครัด เช่น มีความตรงต่อเวลาในการเข้างานและเลิกปฏิบัติงาน เข้าร่วมกิจกรรมที่โรงเรียนจัดขึ้นสม่ำเสมอ แต่งกายถูกต้องตามข้อกำหนดของสถานศึกษา เป็นต้น